สวัสดีค่ะ มาค่ะวันนี้ อ้วนสิพามาใส่ปุ๋ยบอแหนนะคะ นี่ค่ะ ลูกได้อยู่ค่ะ ลูกได้อยู่เด้อ สำหรับแฟนคลับที่ถามนะคะ ลูกได้อยู่ เดี๋ยวสิพาใส่ปุ๋ยบอแหนเนาะ มานี่ สิพาใส่ปุ๋ยบอแหน นี่ค่ะ เนี่ย
เครื่องน็อก ติด
ซ่อมที่ละลูก
ซ่อมยังไงใครซ่อมเป็น
นี่ค่ะ เอาปุ๋ยบ่มีปุ๋ยขี้ขังข้าวก็เอาไอ้ปุ๋ยขี้งัว ได้นะคะ ขี้งัวได้ แต่ว่าคือหนักแท้ล่ะ ว่าแม่นเจ้าของย่างได้อยู่สิบ่เป็นหยัง แต่ว่ามันก็หนักอยู่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ นี่จะเป็นบอแหนนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ตัวนี้จะปลูกแหนกุหลาบนะคะ อันนั้น นะคะจะให้ ปลูกแหนแดงนะคะ อันไอตัวนี้เป็นแหนเป็ดนะคะ แหนเป็ดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น อันนั้นแหนแดงค่ะบอนั่นก็เป็นแหนแดงค่ะ บ่ได้ใส่ฝุ่นค่ะ เดี๋ยวหันกล้องให้เบิ่งอีก เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่ง ตั้งกล้องก่อน นี่นะคะ นี่ขี้งัวนะคะนี่เขาก็เอาใส่บ่หลายค่ะตัวนี้ เขาก็เอา วานใส่สินะคะ วานใส่น้ำมุ่งน้ำขอบนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะจมลงไปเองนะคะ คนใส่บ่หลายนะคะ ใส่มุมแล้วซ้ำนี่นะคะ เขาใส่ เฮ็ดจังไดแหนแดงสีงามนะคะเขาใส่ อาทิตย์ละ2 อาทิตย์เทื่อหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือถ้าเขาใส่คู่กับแป้งหนึ่งก็เป็นเดือนค่ะ แต่วนจะบ่ใส่หลายค่ะ เดี๋ยวไปใส่บ่อผุนเนาะ บ่อนี่ บ่อนี่นะคะ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นกันบ่ บ่อนี่นะคะบ่อนี่ยังมันเคยใส่พี่โอเรียเอากล้องมาหาแม่หน่อยที
ไหนไม่เห็น ไม่เห็นฮะไม่เห็น
อย่ากลัวลูก ใส่บ่อนี่นะคะหันมา เห็นบ่เห็นบ่ มีใส่บ่อนี่นะคะ ไปเอามาตัดให้มันเสร็จได้ลูกเด้อ
ไม่เสร็จดอกเครื่องน็อก
ใส่บ่หลายนะคะใส่ซ้ำนี่ ใส่ซ้ำนี่เองนะคะ กระแป้งหนึ่งใส่ได้4-5 บ่อนะคะ บ่อที่ยังไม่ได้เคยใส่ เท่ากับใส่ที่หลายๆกำเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิงนะคะ นี่ เวลาเขาใส่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เวลาที่เขาใส่แล้ว เขาก็มาใส่บ่อนี่น้ำนะคะ ใส่ตัวนี้น้ำ นี่ค่ะ ขี้งัวเฮา หว่านลงไปค่ะ อันนี้เป็นแหนแดง เอ้ยแหนแดงผสมแหนเป็ดนะคะ ผสมกับแหนเป็ด เขาปลูกไว้ถ้าเลี้ยงหอยนะคะ มีคนซื้อก็ขาย บ่มีคนซื้อก็เลี้ยงหอยค่ะ เขาขายกิโลละ130 บาทนะคะ
แม่
ครับ
โทรศัพท์อีกเครื่องนึงเหรอ
อยู่กับแม่นี่แหละ
ฮะ
ไปเอาขี้วัวให้แม่อีกถังหนึ่งลูก
โทรศัพท์อีกเครื่องนึงน่ะ
อยู่กับแม่ ไม่รู้เหมือนกันแม่ไว้ไหนเนี่ยไปเทลงบ่อนู้น แล้วก็ไปเอามาอีกคู่กระแป๋งหนึ่ง
อยู่ไหน
นู่น นี่นะคะ เดี๋ยวมีคนมาใส่ให้ละนะคะ มีคนมาใส่ซอยแล้ว ของหนูหนอนกินหมดเลย ของพี่อ้วนก็กินคือกันเขาใส่น้ำส้มควันไม้ฉีดเอาค่ะ พี่อ้วนเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแนวนี้นะคะ นี่กำลังปลูกกำลังเอามาลง2 มือนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่งเข้ามาอัปเดตใหม่ อันนี้ตักขายเบิร์ดหมู่ว่านนี่ เอาไปลงบ่อโน้นลูก ค่ะมีอีกบ่อหนึ่งนะคะ ที่เตรียมน้ำไว้เถอะ ใส่หอยขุนนะคะ แต่ว่าเฮากับปลูกแหนแดงก่อนนะคะ มีอีกบ่อหนึ่งเขาจะเอาไว้ขุนบักหอย นี่ค่ะบ่อหอยโข่งนะคะ เอาเทลงนี้ลูก
หมดได้ป่ะ
ไม่เอาลงเป็นมุมสิลูก ไม่ เอาหวานให้มันกระจายไปให้ทั่ว ทางโน้นด้วย เดินไปลูกเดินไป โอ้โห เอามาอีกครั้งนึงลูกมาใส่นี่ ไม่พอ ตัวนี้เขาเอาไว้ขุนหมักหอยนะคะ แต่ว่าเขาก็ปลูกแหนแดงก่อนเขาคือเป็นการเตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำไว้ถ้าใส่ ไว้ถ้าเลี้ยงบักหอย นะคะ เขาจะเอาหอยโข่งใส่ขุนมาลงนี่นะคะ ซึ่งเตรียมไว้แล้วเขากำลังอนุบาลไว้อยู่ บักหอยโข่ง นี่นะคะแต่เขาก็ปลูกแหนก่อน สำหรับว่า เป็นผาพลาสติกตัวใหม่นะคะ เพิ่นก็สิได้ลด ไอ้พวกเคมีลงนะคะ
ไปไหน
นี่ลูก เอามาใส่มุมนี้นี่ นั่นน่ะใส่ครึ่งนึง แล้วก็เอาไปทางโน้น
ทางไหน
ทางโน้นลูก
พอแล้ว
เอาใส่อีกใส่ทางนี้นี่ที่มันยังไม่มี มาทางนี้ด้วย นี่นะคะ วิธีการปรุงน้ำนะคะ
โทรศัพท์อีกเครื่องนึงไปไหน
ปรุงน้ำปรุงบ่อนะคะ
ฮะ
อยู่บ้านลูก เขาเตรียมน้ำไว้ อีกประมาณ20 มื้อนะคะ20 มื้อไอ เนี่ยค่ะ ไอ แหนแดงแหนเป็ดม่วนนี่ก็สิใหญ่ใหญ่แล้วเขาก็เอาหอยมาลงค่ะ หอยไซส์ขุนนะคะหอยโข่ง เอารุ่นขุนมาลงนะคะ นี่ค่ะบ่อเฮา กว้าง3 เมตรครึ่งยาว5 เมตร เดี๋ยวจะเอาไว้บักหอยขุนนะคะ อันนี้เป็นบักหอยพ่อแม่พันธุ์แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ บ่เหลือเอาหยังมาลงก็บ่เหลือค่ะ นี่ บ่เหลือกินเบิด ค่ะ หอยกินเบิด เพิ่นอยู่ในถ้ำเบิด เพิ่นบ่โผล่หน้าออกมาให้คนเบิ่งดอก นี่โผล่ออกมานิดเดียวค่ะนี่ เห็นแค่นี้ล่ะ นี่บักหอยสีทองก็มี มาปนอยู่นำ ให้เพิ่นอยู่นำกันนี่ล่ะ บักหอยสีทองค่ะ มีปลาเข็งน้ำปล่อยไว้ให้เพิ่นกินลูกยุงนะคะ เขาก็ปล่อยไว้ ตัวนี้คือบ่อบักหอยโข่งที่เขาเก็บพ่อแม่พันธุ์นะคะเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าเพิ่นอยู่หม่องใด ยามกลางเว้นนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พวก ท่านผู้ชมทั้งหลายมาชมนี่จะบ่ค่อยเห็นนะคะ เฮาก็บ่ค่อยให้คนมาชม นะคะ เพราะว่าคนมาชมแล้วมาจกหอยเฮานะคะ นี่เห็นบ่คะ นี่เพิ่นจะมาอยู่ในจังซี่ค่ะ เพิ่นจะมาอยู่นำจังซี่ค่ะ เต็มอือซ่าเลยนี่ เพิ่นจะมา ซ่อนอยู่ในนี่นะคะ พู้น มีแต่บักหอยนะคะ พู้นเป็นกือเลยค่ะอยู่ในนี้เป็นตันเลยพู้น แนมเบิ่งนี่สิบ่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าเพิ่นจะมาอยู่ในนี้นะคะ คือหม่องเพิ่นอยู่นะคะเพิ่นจะอยู่หลายหม่อง นี่อันนี้เพิ่น featuring กัน นะคะ เพิ่นผสมพันธุ์กันนะคะ อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เดี๋ยวเพิ่นก็ ไข่ให้เฮาเก็บแล้วค่ะ ตรงหมุนแน่นะคะ หมุนป่าหมุนดง นะคะ อุ้ย นี่ คือบ่อของเฮานะคะ บ่อแหนบ่อหอยนะคะ เขาเตรียมไว้นะคะแต่ว่าต้องแอมนะคะเอาผ้าสแลนแอมไว้ มุงไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ขี้งัวลงไปแล้วเราก็จะเอาอันนี้ใส่อีกนะคะ สูตรอยู่ในสวนอ้วนจะเฮ็ดแบบนี้นะคะ โอ้ย กลมยาก นี่นะคะ นี่เราก็จะมีน้ำมักนะคะ น้ำมัก สวัสดีค่ะคุณวารี นี่ค่ะ เราก็เทน้ำมักนะคะ เทน้ำมักลงไปนะคะ สูตรปรุงน้ำของเฮานะคะ เทน้ำมักเขาก็ ให้เป็นกระจายกระจายไปให้มันทั่วบ่อนะคะ แหนก็จะงามน้ำก็จะงามนะคะ จะเอาหอยขุนมาลงแล้วก็เอากุ้งมาลงน้ำนะคะ บ่อนี่ จะเลี้ยงหอยกับกุ้งใส่กันนะคะ นี่น้ำมักมันก็สิกระจายไปทั่วบ่อนะคะ ง่ายค่ะง่ายบ่ได้เฮ็ดยากเลย อันนี้บ่ได้ใส่ขี้ดินนะไอ้ขี้ดินทงหน้านะคะ
อยู่ตรงไหน
แม่ทำงานอยู่ลูก
โทรศัพท์อีกเครื่องนึงแหม
อยู่บ้านนั่นแหละ
อยู่ตรงไหนล่ะ วางอยู่ตรงไหน
นี่นะคะ เฮาก็เฮ็ดไว้แบบนี้นะคะ สูตรของหอยอ้วนนะคะ
ฮะ
บ่ได้หวงวิชานะคะ บ่ได้หวงวิชา แบ่งปันนะคะ แบ่งปันให้ซุคนเลยนะคะ ผู้ใดอยากเฮ็ดนำ อยากเฮ็ดตามก็ได้นะคะ เฮาบ่หวง ผู้ใดอยากถามสูตรเฮาก็บอกนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกมื้อใหม่นะคะ